สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกแล้ว ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก เหรียญโบราณนะคะ วันนี้พี่จอยจะให้เพื่อนๆมาชมเหรียญโบราณที่ค่อนข้างที่จะโบราณโบราณแต่เป็น แต่ว่าเป็นเหรียญต่างประเทศนะคะ เป็นเหรียญต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ เพื่อนๆจ๋า แต่พี่จอยไม่มีความรู้เรื่องของเหรียญต่างประเทศเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่มีการ เอ่อ สะสม มาจากบรรพบุรุษนะคะ หรือว่า อ่า ปู่ย่าตาทวดเขาเก็บมานะคะ เพื่อนๆจ๋า บางเหรียญ จะเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รับชม ถ้าใครมีความรู้ในเรื่องของเหรียญต่างประเทศ อ่า ต่างๆที่พี่จอยมาให้ชม ก็ช่วยบอกเล่าแล้วก็บอกกล่าวให้พี่จอยด้วยนะคะ อย่างเหรียญนี้ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เพื่อนๆจ๋า หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นานมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว บวกลบคูณหารก็ อ่า ไม่รู้ละกี่ปีนะคะ ยี่ปี สิบปี สามสิบปียังไงไม่รู้ พี่ พี่จอยขี้เกียจนับนะคะ เพื่อนๆจ๋า โบราณมากๆนะคะ พี่จอยก็อยากจะ อ่า ขายออกไปบ้างนะคะ อยากจะให้ อ่า ใครที่มีความรู้แล้วก็ชอบ เหรียญต่างประเทศแบบโบราณแบบนี้ก็ติดต่อพี่จอยได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็เก่าแก่โบราณเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าเหรียญอะไรแต่เป็นรูปรวงข้าวนะคะ ปีหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ยิ่งนานไปอีกนะคะ นานมากๆเลย น่าจะเป็น เนื้อทองเหลืองนะคะ พี่จอยไม่รู้จริงๆนะคะ ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ ก็มาให้เพื่อนๆได้รับชม อ่า เผื่อเพื่อนๆคนไหนจะรู้จักบ้างนะคะ ยิ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญประเทศไหนพี่จอยยังไม่รู้เลยนะคะ เหรียญนี้ น่าจะเป็นทองแดงนะคะ เป็นเหรียญทองแดงพี่จอยคิด ปีหนึ่งเก้าสามเก้านะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญนี้รูปทรงก็สวยงามนะคะ ตัวหนังสือชัดเจนมากๆเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เพื่อนๆจ๋า แต่พี่จอยไม่รู้นะคะว่าเป็นของ ประเทศอะไรนะคะ เพราะว่าส่วนมากที่พี่จอยรู้ก็น่าจะ อยู่ใกล้ๆเป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ บางเหรียญ อย่างเหรียญนี้ น่าจะเป็นเหรียญของประเทศสิงคโปร์นะคะ เพื่อนๆจ๋า แต่พี่จอยอาจจะไม่รู้ก็ได้ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูชัดๆก่อนนะคะ พี่จอย คิดว่าเหรียญนี้จะเป็นทองหรือเปล่านะคะ เพราะพี่จอยก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวว่างๆพี่จอยจะเอาไปให้ร้านทองดูนะคะ เพราะว่าของเขาเหมือนทองคำมากๆเลยนะคะ เหรียญนี้ น่าจะเป็นของประเทศสิงคโปร์นะคะ พี่จอยจำไม่ได้ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ถือว่าแค่สิบกว่าปีนะคะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตอนนี้ก็ เอ่อ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ เอาขี้เกียจบวกลบคูณหารนะคะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญสิงคโปร์หรือฮ่องกง พี่จอยไม่ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ก็สวยนะคะ เขาเหมือน เหมือนทองมากๆเลยนะคะ หนึ่งเก้าเก้าห้า ค่ะ น่าจะเป็นสิบเซนนะคะ น่าจะเป็นราคาสิบเซนนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ คือสวยงามนะคะ เหลืองอร่ามเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ยังสวยงามชัดเจนอยู่นะคะ ตัวหนังสือ ยังไม่หายไปไหนนะคะ สวยงามมากมายเลย สวยมาก พี่จอยก็มีเก็บไว้นะคะ แล้วจริงๆนะพี่จอยก็ยังมีเหรียญยูโร เหรียญอาหรับนะคะ เหรียญอาหรับก็มีนะคะ เมื่อกี้พี่จอยหาไม่เจอนะคะ ยังไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ น่าจะเป็นสิบเซนนะคะ หนึ่งเก้า อ่า หนึ่งเก้าเก้าอะไรจำไม่ได้ละ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญของประเทศมาเลเซียนะคะ มาเลเซียพี่จอยก็พอจะรู้บ้างนะคะ สิบเซนนะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เป็นเหรียญ ที่พี่จอยเคยดูช่องอื่นมาว่าหายากนะคะ หายากมากๆเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญ นานมากเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสิบเซนเหมือนกันนะคะ หนึ่งเก้าแปดสอง โอ้ ถือว่านานมากเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญของประเทศมาเลเซียนะคะ อันนี้ของมาเลเซียนะคะ เพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็เป็นของมาเลเซียเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปภาพอะไรเนาะ อันนี้ก็สิบเซนเหมือนกันนะคะ ปีหนึ่งเก้าเก้าสาม ของมาเล น่าจะเป็นมาเลเซียนะคะ ที่เห็นเห็นก็จะเป็นเหรียญที่เก่าแก่โบราณมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเหรียญของเกาหลีนะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นจะเขียนคำว่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอะไรไม่ทราบ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะคะ เป็นปีของ อ่า คศที่เขาใช้อยู่เนาะ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะคะ ก็นานมากๆเลยนะคะ จะเป็นร้อยเหรียญหรือเปล่าไม่ทราบได้นะคะ พี่จอยรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญเงินนะคะ เป็นเงิน เป็นเนื้อเงินด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามชัดเจนอยู่นะคะ เพราะว่ายังเดิมๆพี่จอยยังไม่ได้ขัดล้างเลยนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญของ เป็นพิน เป็นเพนนี่ เพนนี่หรือเพนนีเนี่ยค่ะ เหรียญเพนนี หนึ่งเก้าเจ็ดหก น่าจะเป็นของประเทศฟิลิปปินส์หรือเปล่า หรือสิงคโปร์ พี่จอยไม่รู้นะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ถ้าพูดผิดนะคะ เพื่อนๆจ๋า หรือว่าฮ่องกงนะคะ เป็นของฮ่องกงหรือเปล่านะคะ ของ ของฮ่องกงนะคะ เหรียญฮ่องกงหรือเปล่านะ อ๋อ เป็นเหรียญฮ่องกงนะคะ เพื่อนๆจ๋า สมัยก่อนฮ่องกงก็จะเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะคะ น่าจะใช่นะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ สวยนะคะ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นรูปอะไรเอ่ย น่าจะเป็นแจกันดอกไม้อะไรประมาณนี้ แต่ชัดเจนนะคะ ชัดเจนมากๆเลย สวยมากด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญนี้ น่าจะเป็นของฮ่องกงนะคะ ถ้าพี่จอยพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ พี่จอยไม่มีความรู้จริงๆ หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ โอ้โห นานมากเลย ปีหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ เหรียญนี้เก่าแก่นานมากนะคะ นี่ก็อีกเหรียญหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นของฮ่องกงเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญเพนนียี่สิบ ยี่สิบอะไรเอ่ย ยี่สิบเพนนีอ่ะ หนึ่งเก้าหกหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า ยังไงที่พี่จอยพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ไม่รู้จริงๆนะคะ พี่จอยขี้เกียจหาข้อมูลนะคะ แต่เคย เคย เคยลงเป็นเหรียญๆไปแล้ว แต่ต้องหาข้อมูลนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ หนึ่งเก้าหกแปด นะคะ เป็นเหรียญของประเทศอะไร ฟิลิปปินส์หรือเปล่านะคะ เพื่อนๆจ๋า เพราะพี่จอยก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นนะคะ เป็นภาษาจีนด้วยนะคะ มีภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นไม่ทราบได้นะ ต้องขออภัยเพื่อนๆเลยนะคะ ก็จะมีเหรียญยูโร สองพันสอง นะคะ สองพันสอง น่าจะมีใช้จ่ายหมุนเวียนอยู่นะคะ เป็นเหรียญของยูโร เหรียญนี้พี่จอยก็ได้มาจากเงินทอนนะคะ เพราะว่าแม่ค้าทอนมาให้นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญของประเทศอะไรนะคะ เพื่อนๆจ๋า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เป็นเหรียญต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศไม่ทราบว่ายุ- ยุโรปก็มีหรือเปล่านะคะ ไม่ทราบจริงๆ อย่างเหรียญนี้พี่จอยพอจะทราบบ้าง น่าจะเป็นเหรียญของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ หนึ่งเก้าห้าแปด ก็นานมากๆเหมือนกันนะคะ พี่จอยคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญเงินนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆใครสนใจต้องการเหรียญต่างประเทศก็มาพูดคุยกับพี่จอยได้นะคะ แต่พี่จอยไม่รู้จริงๆว่าการซื้อขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ พี่จอยเคยคิดว่าจะ อ่า อาจจะเชิญ อ่า ผู้รู้หรือว่าผู้ที่นักสะสมที่ อ่า กำลังสะสมกันอยู่ช่องดังๆนะคะ ก็อยากจะให้ติดต่อเขามาดูที่บ้านนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าใครมีความรู้ ช่วยบอกพี่จอยด้วยนะคะ อนุเคราะห์ให้พี่จอยได้รับรู้บ้างว่าเหรียญไหนมีราคาไม่มีราคานะคะ เพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ